สวัสดีครับทุกท่านครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี บ่าวตึ๋งปทุมราชครับมื้อนี้ครับ มื้อนี้บ่าวตึ๋งได้มีโอกาสได้นำงัวงามครับพี่น้องครับ ลองเล่นงัวงามลองเบิ่งครับพี่น้องครับบัดนี้ครับ ตัวนี้เป็นลูก เค เอฟ สามหนึ่ง เด้อครับเด้อวัยสิบเดือนครับพี่น้องครับ ประมาณสิบเดือนครับเพราะว่าน้องเพิ่นก็บ่ทันได้ออกครับแม่เพิ่นตั้งท้องครับแม่เพิ่นก็ขายไปแล้วครับเพิ่นขายไปแล้วครับ หนาหนาย่นย่นครับใหญ่มักคักเลยครับตัวนี้ครับย่นมักคักเลยครับ เบิ่งครับช่วงท้ายครับหนังย่นย่นครับลูก เค เอฟ สามหนึ่ง ครับพี่น้องครับ ถือว่าเป็นงัวงามที่บ่ตึงเคยทายมากครับพี่น้องครับตัวนี้ถือว่าเด็ดครับ ใครเห็นตัวจริงนี่ปุ้ยครับเจ๊ปากจบๆครับตัวนี้ครับ หนาหนาย่นย่นครับน้ำลางสวยครับตัวนี้ครับท้ายสวยครับ เพศดำสนิทครับเงาหางโค่นหางใหญ่ครับลำตัวยาวครับ หน้าตา โหนกดีครับหน้าตาครับหน้าตาสวยครับ ลำยาวๆครับพี่น้องครับสายพัฒนาครับ เอฟ หนึ่ง ครับตัวนี้ครับ สามารถนำเข้าฟาร์มได้ครับเฮ็ดเขาเด้อครับเด้อแนะนำไปเฮ็ดเขาก่อนครับพี่น้องครับ เขาก็คงจะพอเฮ็ดได้อยู่ครับงัวประมาณสิบเดือนครับ อยู่ราวๆนี่แหละครับพี่น้องครับ บ่ทันพอปีนะครับงัวใหญ่กว่าอายุครับงัวใหญ่กว่าอายุครับ แม่เพิ่นขายไปแสนสองครับพี่น้องครับคิดเบิ่งครับแม่ขายไปแสนสองครับ ความสูงแม่ร้อยห้าสิบบวกครับใส่ใหญ่ครับแม่เพิ่นครับ อันนี้ลูกครับอายุสิบเดือนครับเพิ่นว่าครับอุ้ยครับงัวสิบเดือนบ่ถึงว่ามันงัวปีกว่าครับ เปิดไว้ครับพี่น้องครับราคาเกษตรกรครับห้าหมื่นห้าเท่านั้นครับพี่น้องครับ ห้าหมื่นห้าครับอุ้ยครับ น่าสนใจครับพี่น้องครับฝากจับจองเป็นเจ้าของได้ครับแม่คอกแม่รักแม่บอกแม่พันธุ์ครับพี่น้องครับ น่าเก็บเอาไปไว้เฮ็ดสายพัฒนาครับตัวนี้ครับ เซียนงัวทั้งหลายครับผู้มักงัวงามครับพี่น้องครับเชิญนะครับเด้อห้าหมื่นห้าเท่านั้นครับ บ่าวตึงส่งให้ครับ ฟรีไปเลยครับสองร้อยโลครับ เกินหันก็คงสิบ่ไหวครับพี่น้องครับ สองร้อยโลครับจัดไปเลยครับหนาหนาย่นย่นครับ กีบเล็บคอเท้างามครับแข้งขาใหญ่ดีครับฮึกฮึกครับตัวนี้ครับ ฮึกฮึกยันยันครับ หน้าผากเปิดกว้างครับ เขานี่ให้พี่น้องไปเฮ็ดเอาเองนะครับเด้อ ไปแต่งเขาเอาเองครับ อุ้ยครับอนาคต งัวหลักแสนครับพี่น้องครับงัวหลักแสนครับ ห้าหมื่นห้าเท่านั้นครับพี่น้องครับลูก เค เอฟ สามหนึ่ง ครับ เอกสารบ่มีให้นะครับเด้อจักแต่ว่าลูก เค เอฟ สามหนึ่ง ครับ สอบถามเพิ่นมาครับ แต่ว่าเบิ่งต้นโตก็คืออยู่ดอกครับหนาดีครับหนาลึกแห้งครับงัวตัวนี้ครับ เบิ่งครับ เป็นความงามที่ลงโตครับพี่น้องครับเฮ็ดเขาเข้าไปเนี่ยโอ้ยครับขึ้นยวงยวงเนี่ยครับเฮ็ดเขาเข้าไปครับ ความสูงอยู่ที่ร้อยสามสิบห้าแล้วเด้ครับร้อยสามสิบห้านะครับบ่าวตึ๋งวัดให้มื้อเช้าครับ ความสูงร้อยสามสิบห้า ใครสนใจครับพี่น้องครับด่วนครับด่วนครับ เบอร์โทรกับเบอร์ไลน์เด้อครับเด้อศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง แปด แปด ห้า หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ครับ ทักมาเลยครับทักมาเลยครับทักมาโทรมาเลยครับ เดี๋ยวบ่าวตึ๋งจัดส่งให้เองครับงัวงามครับ บ่าวตึ๋งหันมาเล่นงัวงามลองเบิ่งครับพี่น้องครับ งัวงามบ่จำเป็นต้องเลี้ยงหลายโตครับพี่น้องครับ เลี้ยงไปสองสามโตพอได้แง่งครับแต่ว่าลูกออกมาทายาทออกมาแต่ละโตนี่เป็นราคาหมดครับพี่น้องครับ สายงัวงามครับ ยามมื้อเช้ามื้อแลงก็แง่งแต่งัวครับงัวงามเป็นตาเลี้ยงครับพี่น้องครับ หนังย่นดีครับเบิ่งช่วงท้ายครับหนังเป็นย่นเลยครับย่นย่นเลยครับ ย่นมาคักเลยครับต่างข้อครับ เล็บงามหมดครับกีบเล็บขอเท่างามครับ หางลามดีครับเงาหางใหญ่ครับ ฝ่ามือหนึ่งครับเงาหางครับเปเล็บเซฟครับพี่น้องครับ พี่น้องไปเฮ็ดแม่บอกเลยครับพี่น้องครับแนะนำเฮ็ดแม่บอกได้ครับ สมพอได้ไปนี่บ่ผิดหวังแน่นอนครับเฮาได้แม่พันธุ์นี่ เกรดดีแล้วครับตัวนี้ครับ ห้าหมื่นห้าครับพี่น้องครับส่งฟรีสองร้อยโลครับสนใจโทรด่วนครับ ทักหาบ่าวตึ๋งได้เลยครับพี่น้องครับ อยู่กับของว่าบ่าวตึ๋งครับ บ้านนาหว้าครับอำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญครับเบิ่งครับพี่น้องครับเชื่องนะครับงัวตัวนี้ครับ เชื่องครับถ้าได้จับนี่เกาลูบหัวเกาดากได้หมดครับ นี่ครับจมูกสีดำๆครับ โตจริงหนาหนาครับพี่น้องครับ พี่น้องเบิ่งแล้วฟ้าวตัดสินใจด่วนนะครับเด้อโทรหาบ่าวตึ๋งด่วนเลยครับ ของดีของงามครับ เอฟหนึ่งแล้วครับงัวตัวนี้ครับ จัดเขาฟาร์มเลยครับพี่น้องครับ หรือท่านใดมางัวงามก็จัดเขาไปเลยครับเอาไปเก็บไว้ครับพี่น้องครับเอาไปเก็บไว้ครับ สายพัฒนาครับ น่าเลี้ยงครับงัวตัวนี้ครับ สุขภาพแข็งแรงดีกินกินห้ำก็เก่งครับ กินห้ำใส่น้ำครับ สนใจโทรมาครับพี่น้องครับ สวัสดีครับผม